มาถึงคนราศีตุลราศีตุลมาแล้วจ้า
ราศีตุลเริ่มที่เรื่องงานนะคะ
เป็นไงฮะ
ช่วงนี้การงานดีนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ
อืม
หยิบยื่นงานมาให้นะคะลูกค้าเก่านะคะ
ครับ
คอยมีแนะนำลูกค้ามาให้นะคะ
ครับ
ส่วนคนที่กำลังมองหางานอยู่ก็มีโอกาสได้งานนะคะ
อ่ะ
มีโอกาสเปลี่ยนโยกย้ายงาน
โอเค เยี่ยมเลย
การเงินก็แฮปปี้มีความสุขมีหามาจากในส่วนของเรื่องเงินที่รอเงินตกเบิก
โอ้โห อือหือ
เงินประกันเงินค่าอะไรต่างๆมีโอกาสได้แล้วก็มีโอกาสมีโชคมีลาภด้วยนะคะ
ครับ ว้าว เงินดีมากเลย
อ่า ครอบครัวก็แฮปปี้มีความสุขดีนะคะอ่าคนโสดมีโอกาสพบคนถูกใจต่างหากช่วงนี้
ครับ อ่ะ เป็นเกณฑ์สละโสดความรักก็ดี
อ่า
มีครอบครัว มีลูกมีเต้ากันเลยนะครับ
ในส่วนของเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพก็ไม่มีอะไรน่ากังวล คนที่ป่วยอยู่ก็มีโอกาสหายขาดนะคะช่วงนี้ท่านอาจจะไปทำบุญเสริมดวงหน่อยนะคะเกี่ยวกับการถวายน้ำดื่มไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใกล้บ้าน
ครับ อ่าฮะ ครับ อ่า ครับ
วัดใกล้บ้านก็ได้ค่ะ
ครับผม
โชคลาภก็ยังโดดเด่นเห็นไหมคะ
โอ้โห
อ่า ราศีตุล
ครับ อ่ะ โดยรวมนะ ราศีตุลนี่ชีวิตค่อนข้างดีเงินก็ค่อนมานะครับ โชคกระโดดเด่นนะครับ ไปเสริมดวงกันดีกว่าครับ หนึ่งเลยครับ สร้างพระครับ ถวายสังฆทานนะครับ ใครเกิดวันอะไรก็ไปทำวันนั้น เกิดวันจันทร์ไปทำวันจันทร์ เกิดวันเสาร์ไปทำวันเสาร์นะครับ เลขนำโชคคือหมายเลขเก้าครับ หมายเลขแปดครับ หมายเลขหนึ่งครับ หมายเลขหกครับ และก็หมายเลขห้านะครับ นี่คือเลขดีแรกแรงนะครับ กับชาวราศีตุลในเดือนกันยายนนี้ครับ เผลอแป๊บเดียวแล้วเดือนกันยายนนะครับ
อืม
ใครเกิดราศีนี้นะครับ ดวงเป็นแบบนั้นหรือไม่
ค่ะ
คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ และนี่คือคำพยากรณ์ของแม่หมอตาและอาจารย์โจนะครับ รู้อะไรไม่เท่ากับรู้อย่างนี้ดูนานแล้วนะครับและนี่คือคำพยากรณ์ของชาวลัคนาราศีตุล
ค่ะ ดีทุกเรื่องเลย
จัดไป เอาละครับมาถึงชาวลัคนาพิจิกครับ ชาวแมงป่องเป็นแบบไหนอย่างไรนะฮะ ไปเลยฮะ ไปเลย
การงานช่วงนี้ต้องระมัดระวังการถูกใส่ร้ายป้ายสีการเอาเปรียบนะคะ การงานมีคนจับจ้องอิจฉาริษยา คนที่ทำการค้าการขายนะคะ ก็ต้องระมัดระวังเพื่อนคนใกล้ตัวนะคะ นำความเดือดร้อนมาให้นะคะ ซื้อของแล้วไม่จ่ายตังค์
ครับ โอ้โห เอ้า ระวังกันหน่อย วางแผนกันหน่อย
การเงินนะคะ ช่วงนี้นะคะ แนะนำนะคะ ช่วงนี้การเงินนิ่ง ท่านอาจจะต้องไปทำบุญนะคะ โดยการใส่บาตรนะคะ
อืม ครับ
ให้กับเจ้ากรรมนายเวร
อื
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานแล้วก็เรื่องเงินด้วยค่ะไพ่ขึ้นมาแบบนี้แนะนำนะคะ
ม อือฮึอือฮึ ครับ
ในส่วนของเรื่องความรักนะคะ
อ่ะ
ช่วงนี้คนโสดก็อยู่กับตัวเองเยอะจนเกินไป
ครับ
ไม่มีเวลาที่จะออกไปเปิดใจเลยนะคะช่วงนี้ก็โสดไปก่อนก็ได้ค่ะ
อืม ครับ ครับผม
ในส่วนของคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะช่วงนี้ท่านก็ดูแลคู่ครองของท่านให้ดีนะคะ
อืม
ไม่ต้องหาเวลาใส่ใจเอาอกเอาใจกันนะคะ
อืม
จะทำให้ความรักเนี่ยดีขึ้นไม่มีปัญหาเรื่องมือที่สามค่ะ
อืม อืมเอา ครับ
ในส่วนของเรื่อง สุขภาพช่วงนี้ต้องระมัดระวังเดินทางไปไหนระวังอุบัติเหตุทางน้ำนะคะ
ครับ
ถ้าไปทะลงทะเลภูเขาภูเขาเนี่ย
อืมครับ ครับ
ทะเลเนี่ยต้องระมัดระวังเห็นไหมการเดินทางทางน้ำอ่านะคะในส่วนของสุขภาพเนี่ยคนที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บอยู่เนี่ยก็ต้องระมัดระวังโรคภูมิแพ้ไข้หวัดนะคะไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์อะไรช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพหน่อย
ครับอืม อืม อืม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  ครับ
ค่ะ ในส่วนของเรื่องโชคลาภช่วงนี้ไม่โดดเด่นนะคะแถมยังต้องระมัดระวังเงินหาย
อ๋อ ครับ
ของมีค่าหายโทรศัพท์มือถือหายนะคะ
อ่าฮะ
ยังไงก็เป็นกำลังใจ
อ่ะ นี่คือชาวพิจิกครับ ทำบุญโรงพยาบาลครับ ไปทำบุญสร้างพระนะครับ ก็เป็นอานิสงส์ครับ ไปทำบุญด้วยการทำความสะอาดวัดก็ได้นะครับ นี่คือการทำบุญเสริมดวงครับ เลขนำโชคคือ ศูนย์ สาม เจ็ด แปด เก้า ครับ ศูนย์ สาม เจ็ด แปด เก้า นะครับ นี่คือคำพยากรณ์ครับกับชาวพิจิกนะครับ ในเดือนกันยายนนี้ครับ ก็รู้แล้วเอาวางแผนไปนะครับ ทุกอย่างแก้ไขได้ครับ และนี่คือคำพยากรณ์ของแม่หมอตาลและอาจารย์โจนะครับ มาถึงมาถึงคนที่เกิดชาวลัคนาธนูนั่นเองครับ ธนูเดือนกันยาเป็นยังไงครับ ไปชมกันครับ
ชาวธนูนะคะ การงานนะคะ ช่วงนี้งานหนักงานเหนื่อยหน่อยแต่ประสบความสำเร็จแน่นอน
อืม
คนที่รับราชการทำงานประจำนะคะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนเป็นอย่างดี โบนัสดีแน่นอนสิ้นปีนี้ค่ะ
ครับ
ในส่วนของเรื่องการเงินนะคะ เห็นไหมคะ โชคดีพาณิชย์ การเงินนะคะ ถ้าไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ที่บ้านหรือที่ร้านหรือที่ทำงานก็จะสนับสนุนให้การเงินเนี่ยดีเยี่ยมเลย
อืม ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ
อ่าการในส่วนของเรื่องความรักนะคะ ความรักเนี่ยใครที่เป็นโสดก็มีโอกาสพบคนถูกใจนะคะได้ก่อร่างสร้างฐานดูแลกันไป
ครับ ครับ
ในส่วนของคนที่มีครอบครัวแล้ว ครอบครัวก็แฮปปี้มีความสุขดี
อ่า
ฐานะการงานเริ่มมั่นคงค่ะ
ครับ อ่ะ ไปกันต่อจ้ะ
ในส่วนของเรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพก็ดีไม่มีอะไรน่ากังวลนะคะมีโอกาสได้ออกงานสังสงสังสรรค์ค่ะ
ครับ ครับ เรื่องที่รอคอย
โชคลาภ โอ้โห เห็นไหมมีเงินมีทองจนข้างบ้านสงสัย มีโอกาสมีโชคมีลาภค่ะ
ครับ ธนูดวงดีดวงแรงในกันยายนนี้นะครับ เลขนำโชคคือ ศูนย์ ห้า หก แปด สองครับ
ศูนย์ห้าหกแปดสอง
นี่คือเลขนำโชคนะครับ ธนูครับดีแล้วดีอีกปังแล้วปังอีกไปเสริมดวงครับ ทำบุญโรงพยาบาลครับ ทำบุญด้วยการบริจาคข้าวของเครื่องใช้หรือทำบุญด้วยเงินเป็นทุนการศึกษานะครับ ก็จะเป็นอานิสงส์เสริมดวงให้กับชาวลัคนาราศีธนูนั่นเองครับ ดวงดีแบบนี้ชีวิตดีแบบนี้นะครับ ไม่มีอะไรน่ากังวลครับ ทิ้งท้ายอีกเรื่องหนึ่งครับ ไปมูหน่อยครับ ทำบุญขอพรองค์พระพุทธชินราช ทำบุญไหว้สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีที่วัดระฆังนะครับ รวมถึงครับเดินทางขอพรที่ฉะเชิงเทรานั่นคือไปกราบสักการะหลวงพ่อโสธรครับ เพื่อเป็นสิริมงคลให้รวยแล้วรวยอีกนะครับ และนี่คือคำพยากรณ์ครับกับแม่หมอตาและอาจารย์โจในเดือนกันยายนนี้นะครับสำหรับราศีธนูรวยเฮงปังนั่นเองครับ